ดึงหางช่วยด้วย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 ดึงหางด้วย ดึงหาง ทีมกำลัง นำลอกดึงควายตัวนี้ขึ้นจากเนื่องจากเป็นช่องเล็กแล้วมันขยับตัวไม่ได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นที่แคบก็จะยากหน่อยนะครับกำลังใช้ลอกแล้วก็ผ้าขาวช้อนตรงด้านล่างเพื่อจะดึงขึ้นเป็นท้องแล้วก็ขาหลังเราจะสอดผ้ายากเพราะว่ามันแคบมากเลยผ้าก็ลงไม่ได้มันพอดีตัวเลย เจ้าหน้าที่กำลังพยายามอยู่ครับ
เอาควายมาเลี้ยงทีนี้มันกินหญ้าอยู่ริมเหมืองครับ มันเลยมันพลัดตกไป
แล้วมันหล่นลงไปตอนกี่โมงคะ
หล่นไปช่วง5 โมงกว่าๆนี้แหละครับ
5 โมงเย็นเนี่ยเหรอคะปกติเขามากินหญ้าแถวนี้ไหมคะ
ครับ มากินประจำครับ
แล้วเขาเดินแถวนี้เป็นประจำเหรอ
ครับ
ได้ผูกไหมคะ
ผูกครับ ผูกเอาไว้ครับ มันจะข้ามมากินหญ้าฝั่งนี้ เลยมันพลัดตกครับ
แล้วมันเคยข้ามมาไหมคะ
ไม่เคยครับ
ระบายน้ำที่ไม่ใช่ระบายน้ำก็คือว่าเป็นคลองชลประทานเนี่ย เพียงแต่ว่าน่าจะเป็นร่องที่ว่าเขาส่งน้ำ
ความลึกเท่าไหร่คะ
ความลึกเนี่ยของร่องเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ1.50 เมตร
แล้วความกว้างล่ะคะ
ความกว้างอยู่แค่ประมาณ60 เซน นะครับความกว้างโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ60 เซน ช่วงแบบคือมันแคบมากนะครับของลักษณะของการตกลงไปเนี่ยมันก็จะมาพอดีว่าหลังควายพอดีทีเนี้ยพอไปตกลงไปแล้วเนี่ยในการที่เราจะเอาขึ้นเนี่ยด้วยที่ว่ามันแคบ เราไม่มีทางที่จะสอดเชือกหรืออะไรไปพยุงใต้ท้องของควายได้นะครับช่วยเหลือนะครับอันนี้ผมพูดในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยลักษณะการที่จะทำเป็นเหมือนถุงท้องนะครับถุงท้องเนี่ยเพื่อพยุงตัวควายให้ลอยขึ้นมาเนี่ยนะครับเราใช้โดยใช้คือประยุกต์ใช้เอาคือการประยุกต์ใช้เพราะว่าถ้าเราเป็นเชือกเล็กเนี่ยมันจะรัดตัวควาย นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยประยุกต์เอาด้วยการใช้ผ้าขาวผ้าดิบนี่แหละเพราะมันมีช่องว่างที่จะสามารถรับน้ำหนักควายได้พอดี